สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 19 เมษายน 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองกบ ตำบลคอแลนอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ คันนี้ขนาดกว้างอยู่ที่1.70 เมตรจ่ายยาวที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งเปิดได้ 3 ด้านค่ะ ล่าบนกระถอดได้ค่ะ เหมือนทุกขั้นที่ผ่านมาของอูซางบอยมหาสารคามจะมีหมวกมีบันไดมีกล่องเครื่องมือมีเสื่อแถมไปให้ลูกค้าทุกขั้นค่ะ ของซางบอยข้อหลากจะเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะ เวลาลูกค้าเอาไปใส่กับรถไถเดี่ยวหักศอกได้แบบข้อบ่ขัดล้อค่ะ ลูกค้าเพิ่นสร้างเป็นแบบเอาลายแบบนี้ค่ะเพิ่นมีแบบตัวอย่างมาแล้วก็ส่งมาให้ซางสีกะเลยจัดการ เฮ็ดให้ตามคำขอค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้าค่ะ ขนาด50แรงม้าค่ะคันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ3 ตัน 3 ตันหาถ้าเกิดอยากใส่ถึง4 ตันจะต้องเปลี่ยนยางแบบที่สร้างบอยให้มาเป็นยางบรรทุกค่ะ คันนี้เป็นเพลาของ นิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ เป็นน็อต6ลูกค่ะ เป็นกระทะไม้นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แต่สร้างบอยจะพ่นไปพร้อมยางค่ะ เพื่อจะให้ความสวยงาม สภาพยางของอูซางบอยกะดีค่ะ ใส่งานได้อีกโดน
โอ้
หมวกด้านบนสามารถนั่งได้ด้วยค่ะ
โอ้ เนี่ย ได้
จะสร้างบอยจะบอกวิธีการใส่งานของรุ่นดำคันนี้ค่ะ
เวลาพ่อใช้งานใช้นี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายลองเวลาเราจะดั้มมันว่า จากข้างหน้านะครับ มีสลักอยู่ข้างล่างนะครับ กดสลักนะครับ คุม นี่นะครับก็ยกเลยครับ ใช้ไม้ค้ำ แต่เวลาใช้จริง ก็จอดตรงแบบนี้ใช่ไหมพ่อค้ำไปเลย ก็ สมมติเราจะดั้มใช่ไหมไม้มันรองตรงนี้นะครับ กันมันงับลงนะครับ ก็เดินหน้าออก นี่นะครับ
FC คนใดสนใจติดต่อช่างบอยได้เลยจ้า
ข้างปากน้ำ
เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ช่วงบีบ
ถ้าลูกค้าสนใจจะเข้ามามัดจำกับช่างบอยรบกวนอาแจ้งช่างบอยล่วงหน้าค่ะ เพิ่นจะได้อยู่รอปกติช่างเพิ่นก็จะลากพ่วงไปส่งลูกค้าเกือบทุกมื้อค่ะ ถ้าลูกค้าจะเข้ามาช่างบอยจะอยู่รอค่ะ ราคารุ่นดัมเมอร์ตอนนี้ช่างบอยขายอยู่ที่ 38,000 บาทบ่รวมส่งค่ะ ถ้าเกิดบ่ไกลก็ส่งฟรีคือเก่า เดี๋ยวต่อคันนี้เราก็จะไปส่งลูกค้ารุ่นล้อคู่ดำค่ะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าดีกว่าค่ะ